สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเสริมทักษะภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆไปฟังเพลงพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ ไปกันเลย
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกเสริมทักษะทางด้านภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทยในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบเจ็ด เลย เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้ว ก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้นะคะ แต่คุณครูขออนุญาตใช้ดินสอนะคะ เด็กๆจะได้เห็นชัดเจนนั่นเอง เขียนตามรอยประ และเขียนคำตามแบบ แล้วอ่านคำ อีกครั้งนะคะ เขียนตามรอยประ และเขียนคำตามแบบ แล้วอ่านคำ สำหรับแบบฝึกของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องเขียนคำตามรอยประ แล้วเขียนคำตามแบบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนคำแรกกันเลยนะคะเด็กๆ คำที่หนึ่งนะคะ คอ รอ อู ครู เรามาเริ่มเขียนกันเลยนะคะเด็กๆ ค่อยๆเขียนให้ตรงตามรอยประนะคะ และต่อไปนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนคำตามแบบด้วยตนเองนะคะ โดยจะมีบรรทัดมาให้เด็กๆนะคะ คุณครูเขียนคำตามแบบคำที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ สังเกตนะคะว่าคุณครูจะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบเขียนนะคะ ค่อยๆเขียนกันนะคะ ไปเขียนคำต่อไปกันเลยค่ะ คำที่สองนะคะ รอ อู รู ไม้โท รู้ เรามาเขียนตามรอยประกันก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆต้องเขียนคำตามแบบนะคะ ค่อยๆเขียน เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเด็กๆ คำที่สามนะคะ พอ อู ภู ไม้เอก ผู้ มาเขียนกันเลยนะคะ คำที่สี่ หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู่ คำที่ห้านะคะ พอ ลอ อู พลู คำต่อไปนะคะ หอ นอ อู หนู ปอ อู ปู ไม้เอก ปู เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะ คำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ สอ อู สู ไม้โท สู้ มาเขียนกันเลยนะคะ เย้ คุณครูเขียนคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เวลาเด็กๆเขียนนะคะ ค่อยๆเขียน เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะเด็กๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ สำหรับแบบฝึกในวันนี้ เด็กๆจะต้องเขียนตามรอยประและเขียนคำตามแบบด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาหัดอ่านกันนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ คอ รอ อู ครู คอ รอ อู ครู คอ รอ อู ครู รอ อู รู ไม้โท รู้ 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 เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ พอ อู ภู ไม้เอก ผู้ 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 หอ มอ อู หมู ไม้เอก มู หอ มอ อู หมู ไม้เอก มู หอ มอ อู หมู ไม้เอก หมู เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ พอ ลอ อู พลู พอ รอ อู พลู พอ ลอ อู พลู หอ นอ อู หนู หอ นอ อู หนู หอ นอ อู หนู ปอ อู ปู ไม้เอก ปู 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 และคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ สอ อู สู ไม้โท สู้ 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 เย้ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ คุณครูขอยกนิ้วให้เลย เด็กๆคะ สำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องเขียนคำตามรอยประด้วย และที่สำคัญเด็กๆจะต้องเขียนคำตามแบบด้วยนะคะ เวลาที่เด็กๆเขียนคำตามแบบ ไม่ต้องรีบร้อนเขียนนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะเด็กๆ สังเกตของคุณครูด้วยนะคะ และต่อไป เรามาระบายสีภาพกันนะคะ เด็กๆหยิบสีแล้วมาระบายสีกันค่ะ การระบายสีภาพในวันนี้นะคะ คุณครูจะใช้สีระบายแค่ขอบๆพอนะคะเด็กๆ เพื่อความสวยงามเราไม่ระบายทับคำนะคะ และที่สำคัญเด็กๆจะต้องฝึกอ่านคำที่ประสมสระอูกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ระบายสีทับคำนะคะ ต่อไปเรามาเขียนชื่อนามสกุลและชั้นกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกในหน้านี้นะคะ คุณครูได้เขียนชื่อ นามสกุล และชั้นของเด็กๆด้วยปากกาสีแดงไว้ให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถใช้ดินสอเขียนทับไปที่รอยปากกาแดงได้เลยนะคะ และสำหรับเด็กๆคนไหนที่คุณครูไม่ได้เขียนชื่อตามรอยปากกาสีแดงไว้ให้นะคะ คุณครูขอรบกวนท่านผู้ปกครองช่วยจับมือเด็กๆเขียนด้วยนะคะ เรามาเขียนชื่อกันเลยนะคะเด็กๆ และสำหรับการฝึกเขียนตามรอยปะและเขียนคำตามแบบในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนแบบฝึกในวันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ